สวัสดีครับทุกคนผมช่างกิจนะครับวันนี้ช่างกิจจะพาทุกคนไปดูเจ้าตัวกฎหมายใหม่ที่ออกมาเกี่ยวกับเรื่องของระบบเบรก ABS มอไซค์นะทุกคนช่างกิจไปดูหลายๆช่องหลายๆที่หลายๆข่าวหลายๆสำนักก็ไม่มีความชัดเจนว่า จริงๆแล้วเนี่ยบังคับใช้ยังไงแล้วก็มีผลอย่างไรบ้างนะให้ข้อมูลต่างๆก็ไม่ค่อยจะครบถ้วนแล้วก็ไม่ค่อยจะตรงกันสักเท่าไหร่นะช่างกิจเลยหาความชัดเจนในเรื่องนี้ไม่ได้นะวันนี้ช่างกิจจะพาทุกคนไปดูกันนะทุกคนไปดูราชกิจจานุเบกษาที่มีการประกาศออกมาเกี่ยวกับการควบคุมระบบเบรกของมอเตอร์ไซค์1 มกราคม 2567 นะคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะทุกคนช่างกิจพยายามที่จะทำให้ทุกคนเข้าใจนะว่ากฎหมายฉบับนี้มีผลอย่างไรแล้วก็เขาบังคับรถขนาด CC อยู่ที่เท่าไหร่แล้วก็รถรุ่นไหนบ้างที่จะต้องมีการปรับเปลี่ยนนะแล้วก็รถที่มีอยู่ณปัจจุบันจะสามารถขายได้ใช้ได้หรือเปล่านะวันนี้ช่างกิจจะพยายามทำให้ทุกคนเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายฉบับนี้กันนะครับ เรื่องของประกาศของกรมการขนส่งทางบกตัวนี้มีการประกาศราชกิจจานุเบกษาตั้งแต่ปี 2564 นะทุกคนเขาประกาศไว้เมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม 2564 นะในบางอย่างก็มีการบังคับใช้ไปแล้วนะแต่ในเรื่องของระบบเบรก ของรถมอเตอร์ไซค์ที่เป็น ABS เนี่ยที่ขนาด CC ที่เขาระบุเนี่ยมีเริ่มใช้ 1 มกราคม 2567 นะครับช่างเกียรติจะพาทุกคนไปทำความเข้าใจในเรื่องของประกาศตัวนี้นะทุกคนจริงๆแล้วกฎหมายตัวนี้เขาบังคับให้ผู้ผลิตนะที่ต้องมีการติดตั้งระบบเบรกที่เป็น ABS เนี่ยมาจากต้นทางเลยก็คือมาจากโรงงานเลยโดยเขาจะกำหนดลักษณะระบบเบรกต่างๆนะแล้วก็มีมาตรฐานต่างๆที่ทางผู้ผลิตเนี่ยจะต้องนำไปตรวจสอบนำไปเสนอทางกรมการขนส่งทางบกนะว่าผ่านเกณฑ์ผ่านมาตรฐานตัวของระบบเบรกหรือเปล่านะถึงจะมีการอนุมัติให้ติดตั้งในระบบมอไซค์นะคือการบังคับก็คือบังคับอยู่แล้วบังคับให้มีการติดตั้งระบบเบรก ABS ที่ขนาด CC ที่กำหนดนะแล้วก็ตัวระบบเบรกต่างๆก็ต้องมีการไปทดสอบทดลองผ่านมาตรฐานต่างๆถึงจะสามารถติดตั้งได้นะครับตัวนี้ช่างกิจจะพาไปดูประกาศข้อ 1 ก่อนข้อ 1 ประกาศนี้เขาใช้บังคับกับระบบห้ามล้อรถจักรยานยนต์นะทุกคนระบบห้ามล้อรถจักรยานยนต์ก็คือวงเล็บ 1 รถจักรยานยนต์ที่ผลิตประกอบหรือนำเข้าเพื่อจำหน่ายนะ2รถจักรยานยนต์ที่ผลิตประกอบหรือนำเข้ามาเพื่อใช้เองมีจำนวนเกิน5คันต่อแบบต่อปีนะตัวนี้ก็ต้องอยู่ในกฎหมายตัวนี้ต้องควบคุมตัวระบบเบรกด้วยนะครับทั้งนี้ในรถที่จะได้รับการยกเว้นที่ไม่ต้องติดตัวระบบเบรก ABS นะก็คือรถที่มีความเร็วสูงสุดต่ำกว่า 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับหรือรถจักรยานยนต์สำหรับคนพิการนะตัวนี้ก็ได้รับการยกเว้นไม่จำเป็นต้องติดตั้งตัวระบบเบรกที่เป็น ABS นะครับ ตัวข้อ 2 ที่เขาระบุไว้ก็คือแบบนะแบบตัวนี้ก็คือผู้ประกอบการหรือว่าผู้ผลิตก็จะต้องไปศึกษานะเรื่องของแบบเรื่องของการติดตั้งเรื่องของประสิทธิภาพ เรื่องของสมรรถนะต่างๆ อยู่ในมาตรฐานผ่านมาตรฐานของกรมการขนส่งทางบกหรือเปล่านะถึงจะสามารถติดตั้งระบบเบรกตัวนี้ในรถจักรยานยนต์ได้นะครับข้อ 2 วงเล็บ 2 ก็คือผู้ผลิตนะผู้ผลิตก็คือผู้ผลิต ประกอบรถต่างๆนะที่จัดจำหน่ายนี่แหละก็ต้องมีการกระทำตามกฎหมายนี้นะแล้วก็ต้องติดอุปกรณ์ต่างๆ ตามกฎหมายที่ประกาศออกมานี้นะครับวงเล็บ 3 ก็คือหน่วยงานตรวจสอบหน่วยงานที่จะตรวจสอบระบบนี้ก็คือตัวกรมการขนส่งทางบกนะเขาไม่ได้มาไล่จับเรานะทุกคนเขาไม่ได้ให้ตำรวจตั้งด่านแล้วไล่จับเราว่ารถรุ่นนี้ไม่ติดตัวระบบ ABS ไม่ใช่นะเขาจะต้องเป็นหน่วยงานตรวจสอบโรงงานผู้ผลิตหรือว่าผู้ผลิตต่างๆ ว่าติดตั้งตรวจสอบระบบนี้มาหรือเปล่านะครับแล้วก็จะมีหน่วยงานตรวจสอบว่าการผลิตเป็นไปตามแบบที่กำหนดหรือเปล่านะตัวนี้เขาจะมีการตรวจสอบของเขาเองนะกรมการขนส่งทางบกกับผู้ผลิตนะอันนี้เราเป็นผู้บริโภคเราไม่ต้องทำอะไรนะทุกคนเราไม่โดนจับนะถ้าเขาไม่ติดมาเราไม่โดนจับนะแต่ถ้าเขาไม่ติดมาเนี่ยคนที่จะโดนจับหรือว่ามีความผิดก็คือผู้ประกอบการหรือว่าผู้ผลิตนะจะโดนจับนะเราไปขับรถเข้าด่านเนี่ยบอกว่าไม่มีระบบ ABS ตำรวจจะจับนี่ไม่ใช่นะทุกคนตัวนี้คือข้อกำหนดที่เขากำหนดให้กับผู้ผลิตที่จะต้องทำตามกฎหมายที่กำหนดนี้นะครับก็คือเรื่องของระบบเบรกที่เป็น ABS นะครับตัว กฎหมายฉบับนี้อย่างที่ช่างกิจบอกไปว่าเขามีการประกาศ ในราชกิจจานุเบกษาตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม 2564 นะ หมวด 3 นะทุกคนเดี๋ยวช่างกิจจะข้ามมาอยู่หมวด 3 เลยนะหมวด 3 การติดตั้งระบบห้ามล้อนะตัวนี้มันจะเป็นจุดไฮไลท์สำคัญนะทุกคนข้อ 11 รถที่มีคุณลักษณะอย่างใดอย่างหนึ่งต่อไปนี้ต้องติดตั้งระบบห้ามล้อที่มีระบบป้องกันล้อล็อกนะทุกคนล้อล็อกของล้อนะก็คือวงเล็บ 1 มีความจุกระบอกสูบเกินกว่า 125 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะทุกคนมีความจุกระบอกสูบเกินกว่า 125 ลูกบาศก์เซนติเมตรก็คือ 125 ซีซีนะหรือวงเล็บ 2 รถที่มีพิกัดต่อเนื่องสูงสุดหรือกำลังสุทธิสูงสุดเกิน 11 กิโลวัตต์หรือวงเล็บ 3 มีอัตราส่วนกำหนดต่อมวลเกิน 0.1 กิโลวัตต์ต่อกิโลกรัมนะรถที่นอกเหนือจากวรรคหนึ่งให้ติดตั้งระบบห้ามล้อร่วมที่เป็นตัว CBS นะหรือระบบห้ามล้อที่มีระบบป้องกันล้อล็อกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะทุกคนทุกคนเข้าใจความหมายตัวนี้ไหมก็คือ กฎหมายตัวนี้เขาบังคับให้รถที่มีความจุกระบอกสูบ 125 ซีซีขึ้นไปจะต้องติดตั้งตัวระบบเบรกที่เป็น ABS นะแล้วก็รถที่มีขนาดความจุกระบอกสูบต่ำกว่า 125 ซีซีเนี่ยจะต้องมีระบบเบรกที่เขาเรียกว่า CBS นะแต่อยู่ในทาง yamaha จะเรียกว่า UBS ก็คือระบบเบรกพร้อมกัน 2 ล้อนะตัวนี้ก็คือกฎหมายเขาบังคับใช้นะทุกคนและจะมีผลกับรุ่นไหนบ้างของทาง yamaha เดี๋ยวช่างกิจจะไปบอกว่าต่อไปเริ่มต้นฟินเนี่ยจะต้องมี UBS ทุกคันแล้วนะทุกคนนี่คือหมวด 3 การติดตั้งระบบห้ามล้อนะครับกฎหมายเขาประกาศตั้งแต่ปี 2564 นะทุกคนแต่มีข้อ 1 กับข้อ 2 ที่จะต้องใช้บังคับเมื่อปีใหม่ที่ผ่านมาก็คือวันที่ 1 มกราคม 2567 ก็คือข้อนี้แหละหมวด 3 ข้อ 11 นี่แหละทุกคน ก็คือ รถที่มีความจุขนาด cc ตั้งแต่ 125 cc ขึ้นไปจะต้องมีระบบ ABS นะทุกคนตั้งแต่ 1 มกราคม 2567 ที่ผ่านมานะครับแล้วก็รถที่มีกำลังหรือว่ามีความจุกระบอกสูบที่ต่ำกว่า 125 cc จะต้องมีระบบ CBS ทุกคันนะทุกคนก็คือระบบเบรกพร้อมกัน 2 ล้อนะนี่คือตัวบังคับใช้ 1 มกราคม 2567 ที่ผ่านมานะครับทีนี้ กฎหมายฉบับนี้ถูกบังคับใช้จริงแล้วคือ 1 มกราคม 2567 ที่ผ่านมาแล้วรถที่อยู่ในสต็อกล่ะที่ไม่มีตัวระบบ ABS ล่ะจะสามารถจำหน่ายได้ไหมจะสามารถขายได้ไหมจะผิดกฎไหมช่างกิตบอกเลยว่า อันนี้ ก็เขียนกฎหมายแบบไม่ควบคุมอีกแหละว่า เอารถที่มีในสต็อกอาจจะสามารถจดทะเบียนได้ไหมแต่ช่างกิตไปอ่านเจอจริงๆแล้วเขาบอกว่ารถที่จะขอจดทะเบียนได้ตั้งแต่ 1 มกราคม 2567 ไปเนี่ยจะต้องอยู่ภายใต้กฎหมายตัวนี้นะทุกคนแต่ตอนนี้รถในสต็อกก็มีเยอะแยะมากมายนะที่ไม่มีตัวระบบ ABS ที่มีขนาด cc ที่เกินกว่า 125 cc นะแต่ก็ยังจัดจำหน่ายอยู่อันนี้ก็ไม่รู้ว่ากฎหมายตัวนี้เขาบังคับใช้เฉพาะรถที่ผลิตตั้งแต่ 1 มกราคม 2567 หรือว่าย้อนหลังไปด้วยนะแต่ความคิดช่างกิจจริงๆแล้วน่าจะ ควบคุมเฉพาะรถที่มีการผลิตตั้งแต่ 1 มกราคม 2567 ขึ้นไปนะครับจะต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขตัวนี้นะส่วนรถที่เป็นรถค้างสต็อกอยู่ก็อาจจะสามารถจำหน่ายได้ปกตินะตัวนี้ในความคิดช่างกิจนะไม่แน่ใจนะแล้วก็หาข้อมูลไม่ได้ว่าเขาควบคุมจุดนี้อย่างไรบ้างนะครับสำหรับในเรื่องของวันเวลากำหนดที่ชัดเจนนะครับทีนี้เมื่อกฎหมายนี้ประกาศออกมาแล้วนะทุกคนเดี๋ยวช่างกิจจะพาทุกคนไปดูว่ารถของทาง yamaha เนี่ยจะกระทบรุ่นไหนบ้างนะแล้วรุ่นไหนจะต้องมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าถ้าไม่มีการปรับเปลี่ยนก็ต้องยกเลิกการขายไปเลยนะทุกคนเพราะว่ากฎหมายนี้ประกาศ ชัดเจนแล้ว 1 มกราที่ผ่านมานะถ้าผู้ผลิตยังไม่ปฏิบัติตามก็มีความผิดทางกฎหมายได้นะแต่ถ้าคุณอยากจะขายต่อคุณก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของระบบเบรกถึงจะสามารถขายหรือว่าจดทะเบียนในประเทศไทยได้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูรุ่นที่น้องสุดแล้วกันนะก็คือเจ้าตัวฟีโน่นะทุกคนฟีโน่จริงๆแล้วเป็นเครื่องยนต์ 125 ซีซีนะแต่พิกัดจริงๆเขานะไม่ถึง 125 ซีซีหรอกแต่ก็ถือว่าไม่เกิน 125 ซีซีตัวนี้ก็ไม่จำเป็นต้องติดตัวระบบ ABS ก็ได้นะเพราะว่ากฎหมายเขากำหนดว่าต้องเป็น 125 ซีซีขึ้นไปแต่เมื่อต่ำกว่า 125 ซีซีก็จะต้องมีระบบ CBS นะทุกคนก็คือระบบเบรกพร้อมกัน 2 ล้อนะนั่นหมายความว่าเจ้าตัวฟีโน่ก็จะต้องเพิ่มตัวระบบเบรกที่เป็น UBS หรือระบบกระจายแรงเบรกพร้อมกัน 2 ล้อเข้ามาถึงจะสามารถจัดจำหน่ายได้นะครับนี่คือรุ่นแรกที่ได้รับผลกระทบนะครับสำหรับของทาง yamaha นะครับ ตัว MT 03 ตัวนี้ก็มีระบบ ABS ล้อหน้าอยู่แล้วนะ ตัวนี้ก็สามารถจำหน่ายได้ปกตินะครับ ตัว MT15 MT15 ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับผลกระทบนะ เพราะว่า ในตัว MT15 ไม่มีตัวระบบ ABS นะ ถ้าอยากจำหน่ายต่อไปก็จะต้องเพิ่มตัวระบบ ABS เข้ามานะครับ เพราะว่าเขาเป็นเครื่องยนต์ 155 cc นะครับ ตัว Yamaha Cubic ตัวนี้ก็สามารถติดตั้งได้ทั้งตัวระบบ ABS หรือว่า CBS นะทุกคน ต้องทำความเข้าใจว่า 125 cc เนี่ยสามารถติดได้ทั้ง ABS แล้วก็ UBS นะทุกคนไม่ผิดนะ แต่ที่หลักๆแล้วคุณต้องมีตัว UBS นะถึงจะสามารถถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ตัว Cubic ก็จะต้องมีตัวระบบ ABS นะ ABS ตัวนี้เขามีเพียงรุ่นเดียวตัวนี้เขาก็ไม่ได้รับผลกระทบนะสำหรับเจ้าตัว Cubic นะก็มีตัวระบบ ABS อยู่แล้วเขามีเพียงรุ่นเดียวเป็นรุ่นท็อปเลยนะครับ Cubic ABS 2023 นะตัวนี้ก็สามารถจำหน่ายได้ปกติไม่มีปัญหานะครับ ตัว WR 155 ตัวนี้ก็ต้องเพิ่มตัวระบบ ABS เข้าไปนะ ถึงจะสามารถจัดจำหน่ายในประเทศไทยได้นะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ 155 cc นะครับ ตัว GT ตัวนี้ก็ต้องมีระบบ CBS หรือว่า ABS เพิ่มมานะ หรือว่า UBS นะ ระบบกระจายแรงเบรกนะ ต้องมีถึงจะสามารถจำหน่ายและจดทะเบียนได้นะครับ ตัว XMAX ตัวนี้มีอยู่แล้วไม่ต้องพูดถึงนะเขามีอยู่แล้วนะครับ ตัว NMAX ก็มีทั้งตัวรองกับตัวท็อปก็มีตัวระบบเบรกที่เป็น ABS อยู่แล้วก็สามารถจำหน่ายได้นะครับ ตัว Aerox ตัว Standard ตัวนี้จะต้องปรับเปลี่ยนเพิ่มระบบ ABS เข้ามาถึงจะสามารถจำหน่ายได้นะครับ แต่ตัวท็อปของเขามีตัวระบบ ABS มาอยู่แล้วนะ แต่ตัว Standard ไม่มีนะครับ ตัวนี้ก็ต้องไปเพิ่มตัวระบบ ABS ถึงจะสามารถจัดจำหน่ายได้นะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ 155 cc นะครับ ตัว R15 ตัว R15 ตัวธรรมดาไม่มีตัวระบบ ABS ก็จะต้องไปติดตั้งตัวระบบ ABS นะครับ ถึงจะสามารถจัดจำหน่ายในประเทศไทยได้นะครับ ส่วนตัวที่เป็น R15M Connected ตัวนั้นมีระบบ ABS อยู่แล้วก็สามารถจำหน่ายได้ปกตินะ XSR Exciter นะทุกคน 2 รุ่นนี้ก็ต้องมีระบบ ABS นะ เพราะว่าเดิมเขาไม่มีนะ จะต้องติดตั้งระบบเบรกที่เป็น ABS ล้อหน้ามานะ ถึงจะสามารถทำการตลาดในประเทศไทยต่อไปได้นะครับสำหรับ Exciter กับ XSR เพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ 155 cc นะครับ ตัว Fazzio ตัวนี้ก็มีทั้งรุ่นท็อปกับรุ่นรองนะเขาก็มีตัวระบบกระจายแรงเบรกอยู่แล้วนะ ตัวระบบ UBS นะตัวนี้ทาง yamaha คงกันไปแล้วล่ะสำหรับเจ้าตัว Fazzio นะก็ติดตั้งมาตัว Standard ก็มีตัวระบบกระจายแรงเบรกให้ตัวท็อปก็มี ABS ให้ก็ไม่รับผลกระทบนะครับสำหรับเจ้าตัว Fazzio นะครับตัวรุ่นฟินตัวนี้แหละจะค่อนข้างที่จะมีการปรับเปลี่ยนเยอะหน่อยเพราะว่ารุ่นฟินถ้ามีระบบ UBS เนี่ยจะเป็นตัวท็อปนะทุกคนแต่ต่อไปนี้ต้องมี UBS ทุกคันนะถึงจะสามารถจำหน่ายได้นะสำหรับรุ่นฟินนะครับก็ถือว่ามีการปรับเปลี่ยนพอสมควรนะแล้วก็ต้องดูว่าเรื่องของราคาจะมีการอัปเดตใหม่หรือเปล่านะครับสำหรับฟินนะครับตัว Grand Filano ตัวนี้ก็มีทั้งตัวระบบ ABS กับ UBS นะทั้งตัว Standard ก็มีตัวระบบ UBS ให้ตัวท็อปก็มี ABS ให้ก็ไม่รับผลกระทบนะครับตัว PG1 ตัวนี้ต้องไปติดตัวระบบที่เป็น UBS นะล้อหน้าเบรกพร้อมกัน 2 ล้อนะถึงจะสามารถทำการตลาดต่อไปได้นะครับตัว YZS R3 ก็มีตัว ABS ล้อหน้าอยู่แล้วนะเพราะว่าก็เป็นเครื่องใหญ่นะครับก็ไม่ได้รับผลกระทบนะครับหลักๆแล้วในรถ yamaha ที่จะได้รับผลกระทบจากกฎหมายใหม่ตัวนี้นะทุกคนก็จะมีเจ้าตัวรุ่นฟินนะทุกคนต้องปรับเปลี่ยนตัวระบบ UBS ทุกคันนะต้องติดตั้งระบบ UBS ทุกคันนะถึงจะสามารถขายได้แล้วก็ตัว PG1 น้องใหม่ล่าสุดนะที่เปิดตัวมาก็ไม่มีตัวระบบเบรกที่เป็น UBS นะก็ต้องคอยดูต่อไปว่าทางค่ายรถหรือว่าผู้ผลิตต่างๆ จะมีการปรับตัวในเรื่องนี้ยังไงบ้างนะครับสำหรับในเรื่องของระบบเบรกนะต้องบอกว่ากฎหมายนี้บังคับใช้กันมาตั้งแต่ 1 มกราคม 2567 ที่ผ่านมานะทุกคนเราไม่ผิดนะเราใช้รถไม่มี ABS เราไม่ผิดนะทุกคนแต่ถ้าผู้ผลิตประกอบมาแล้วเนี่ยตาม CC ตามที่กฎหมายกำหนดแล้วไม่มีตัวระบบเบรกต่างๆที่เขากำหนดมาเนี่ยคือเขามีความผิดนะอันนี้เราไม่ต้องกลัวนะทุกคนสิ่งที่เราจะได้รับก็คือต่อไปแน่นอนราคารถแพงขึ้นแน่นอนนะทุกคนแพงขึ้นแน่นอนนะถ้ามีระบบ ABS ทุกคันสุดท้ายแล้วคนที่ได้รับผลกระทบจริงๆก็คือผู้บริโภคนี่แหละที่จะต้องแบกรับในเรื่องของราคารถเพิ่มไปนะแต่ในหน่วยงานที่เขาออกมากำชับในเรื่องนี้เขาก็กลัวที่จะมีอุบัติเหตุเพิ่มขึ้นนะเพราะว่าเขามีการวิเคราะห์วิจัยแล้วว่ารถที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยมาจากระบบเบรกเนี่ยสูญเสียกันมากมายนะเขาก็เลยอยากออกกฎหมายตัวนี้จริงๆแล้วกฎหมายตัวนี้ในประเทศต่างๆหลายๆประเทศทั่วโลกเขาก็บังคับใช้ตั้งนานแล้วนะสำหรับเรื่องของระบบเบรกนะครับแต่ก็มีบางหน่วยงานก็ออกมาบอกว่ารถที่เกิดอุบัติเหตุมากที่สุดเนี่ยคือพิกัด CC ก็อยู่ประมาณ 125 CC ลงนะตัวนี้อนาคตต่อไปก็อาจจะต้องควบคุมทุกคันนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นมากกว่า 125 หรือว่าต่ำกว่า 125 cc ก็อาจจะต้องติดตั้งระบบเบรกที่เป็น ABS ทั้งหมดนะครับนั่นคือเรื่องของอนาคตนะแต่เรื่องของปัจจุบันก็คือตามที่ช่างกิจนำเสนอวันนี้นะมีผลบังคับใช้ 1 มกราคมที่ผ่านมานะครับคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะพอที่จะเข้าใจนะทุกคนหลังจากที่เราพยายามที่จะหาข้อมูลต่างๆกันนะวันนี้ช่างกิจก็พยายามที่จะหาข้อมูลที่ชัดเจนที่สุดแล้วก็ถูกต้องที่สุดมานำเสนอทุกคนนะก็จะมีรายละเอียดประมาณนี้นะครับถ้าผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับถือว่าเป็นความรู้ที่นำมาแชร์กันนะครับสำหรับเรื่องของระบบเบรก ABS ใหม่ล่าสุด 2567 นะครับเอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนคลิปนี้ช่างกิจลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ